น้ำฉีดโฟม เป่าลม
ฉีดน้ำฉีดโฟม
เป่าลมเติมลม
เป่าลม เติมลม ครั้งแรกหยอดขั้นต่ำ5 บาท
เอาน้ำก่อน ล้างก่อน เอาลองดูดิ5 บาทได้เยอะแค่ไหน
เอามาหยอดดิแม่มือไม่ว่าง
เลย ล้างฝุ่นก่อน
เลย ที่รับ ออกแล้ว5 บาทนะคะ เราเอาน้ำก่อน ไหลหรือเปล่าน้ำ ล้างรถนะคะ เราเอาน้ำเปล่าล้างก่อนนะคะ
ไม่หรอก
เมื่อกี้เราหยอดเหรียญ10 บาทไม่เข้าเลยนะคะ เปลี่ยนทั้ง2เหรียญแล้ว เราก็เลยหยอดไป20 บาทของพ่อเหลือ17 บาทค่ะ เหลือ17 บาทแล้วนะคะ จะทั่วหรือเปล่า
น่าจะได้
16เหลือ15ล้างโฟมออกนะคะ หยอดไป10 บาทจะพอไหม รอลุ้นค่ะว่าพ่อหยอดไป10 บาทพ่อจะพอหรือเปล่า สรุปแล้วงบประมาณในการล้างรถครั้งนี้50 บาท 50 บาท
ล้างเป็นฝุ่นก็180ล้างอย่างเดียว ก็ตีว่า80
5 บาท เหลือ5 บาท